ร้อนๆเราก็มาอาบน้ำกันละจ้า ปรับอุณหภูมิร่างกายกันนิดนึง อ่ะเล่นกับเขาหน่อยเร็ว อ่ะละละละ สนุกแล้วล่ะสนุก นั่นไง หนุนตูดโกง
ท่าหลักท่าหลัก
<laughs> ท่าหลักค่ะ โตก็ยังเป็นเหมือนเดิม อารมณ์ดีเขาเมื่อไหร่นะเขาจะโก่งตูดทันที
ฟอกตัวเนาะเราจะฟอกตัวกันแล้ว
อ่า
เราจะฟอกตัวกันแล้ว
แม่ชื่นใจไหม อากาศร้อนกันไหมคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะ มะลิก็ร้อนเหมือนกัน อยากติดแอร์ให้นะ <laughs> แต่ไม่มีตังค์จ้า <laughs> ยังไม่มีตังค์ ต้องเก็บตังค์ก่อนนะช่วงนี้ เนี่ยติดแอร์เฮียกี้เขาไปอยู่โรงเรียนเขาสบายไปอยู่โรงเรียนเขาอยู่แอร์ ไหนดูหน้าเลย เงยคอเงย ที่บ้านใครเด็กๆอาบน้ำแบบง่ายๆส่ง คำทักทายมาอวดกันบ้างได้นะ มะลินี่อาบน้ำง่ายมาก ชอบอ่ะ ดูสีมือ <laughs> สีมือเป็นจุดๆ ใกล้จะเป็นสาวแล้วเนี่ยฮีทแรกกำลังจะเริ่มมาแล้วเนี่ย ไม่อยากให้โตเลย โอ้ยพ่ออาบน้ำให้นี่แบบชอบสุดละ อีกหน่อยเดี๋ยวจะให้ลงอ่างจากุซี่ ไปเสร็จแล้วเสร็จแล้ว น่ะ ชื่นใจละเอาละเล่นละ
โอ้ย
นี่
เลิก เล่นละ
ไปไปเล่นกับพ่อไป มาเละเร็ว มาเร็ว ไปเดี๋ยวไปเช็ดตัวกันจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว